บ่ต้องไห้ บ่เป็นหยัง บอกน้องบ่ต้องไห้
อย่าไห้ อย่าไห้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เป็นแดนเซอร์ได้ แล้วร้องไปด้วย
บ่เป็นหยังดอก หมวยยังให้กำลังใจ
อยู่นำหมวย พากินหมูกระทะดอกค่ะ ไปหา
บอกพี่น้อง FC ว่าอยากให้เต็มที่แล้ว
สบายดีครับ สำบายดี สวัสดีพี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวนุ มื้อนี้เนาะพี่น้องก็ยังอยู่กับเรื่องราวของสาวหล้าลำละครเนาะพี่น้อง ที่ไล่หอบฝันข้ามโขงนั่นเอง ซึ่งว่าไปออดิชั่นเนาะ ออดิชั่นอยู่เวทีระดับประเทศเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เป็นที่โด่งดังเนาะพี่น้องในประเทศไทยเนาะ ซึ่งว่าหลายคนก็ฮู้จักเพิ่นแหละพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมอลำที่กำลังดังในยุคนี้เลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่ามีน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าเป็นที่ประดับของวงนั่นเองพี่น้อง มีเพชรเม็ดงามเลยก็ว่าได้ ซึ่งว่าผู้สาวลาวเนาะพี่น้อง หอบฝันข้ามโขงไปออดิชั่นเนาะ แล้วก็มีคนไทยพี่น้องหลายๆ คนที่มาให้กำลังใจเนาะ ให้กำลังใจในการคอมเมนต์ หรือว่าให้กำลังใจในการฝากเงินเนาะพี่น้อง มาซอยในการเดินทาง ในการซื้ออาหารการกินให้อันนั้นสาวหล้าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็หอบฝันมาไกลหั้นแหละพี่น้อง เพราะว่ามาก็มาคนเดียวพร้อมเนาะพี่น้อง ต้องบอกว่าเพิ่นเดินตามความฝันเพิ่นสุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าโอ้โห ตั้งใจไปขนาด เดี๋ยวมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวนุจะนำคลิปที่เพิ่นไปออดิชั่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปออดิชั่นว่าจะผ่านเข้ารอบอยู่บ่เนาะพี่น้อง เพราะว่าคนลาวนี่ก็เตรียมลุ้นนำกันแหละพี่น้อง เตรียมลุ้นว่าสาวลาวคนนี้จะได้เดินตามฝันหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่าจะบ่ได้เนาะพี่น้อง หรือว่าจะได้หรือว่าได้ มันก็คือความตั้งใจเนาะพี่น้อง ที่คนเฮาได้หอบฝันไปเนาะพี่น้องเนาะ การที่เดินตามความฝันคือเพิ่นเว้าไว้ว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะพี่น้อง เดินตามความฝันหรือว่าสิ่งที่เฮาเฮ็ด ถึงว่ามันจะบ่สำเร็จเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็คือความภูมิใจที่ได้กระทำไปแล้วเนาะ ถึงว่ามันจะบ่มีผลหยังก็อย่า ขอแต่เฮาได้เฮ็ดไปเนาะ มันจะได้หรือบ่ได้ อันนั้นก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะพี่น้อง ที่จะดำเนินต่อไป แต่ว่ามื้อนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวหล้าลำละครเนาะพี่น้อง ในการที่ไปออดิชั่นเนาะ โอเคครับพี่น้อง ก่อนสิรับชมคลิปเนาะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนุในการทำคลิปเนาะพี่น้อง และที่สำคัญเนาะ เพื่อการซัพพอร์ต หรือว่าเพื่อการสนับสนุนในการเฮ็ดคลิปของบ่าวนุเองก็คือ ฝากพี่น้องเบิ่งโฆษณาซอยเด้อพี่น้อง พอได้รายได้จากยูทูบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับพี่น้อง เรื่องราวสิเป็นจั่งใด บ่าวนุจะพาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้อง เนื้อหาจะเป็นจั่งใด ไปติดตามนำกันเลยครับ
คนต่อไปนะคะ คุณป๋อมแปมค่ะ และคนสุดท้าย ที่จะสามารถขึ้นไปทำงานได้เลย คือ คุณตันค่ะ นี่คือสามคนที่พร้อมไปกับมินิพรุ่งนี้ได้เลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ตบมือให้พวกเขาทั้งสามคนเลยค่ะ เรายังเหลืออีกนะคะ ศิลปินที่จะเข้ามา เขาเรียกว่าศิลปินอะคาเดมี่ของพวกเรา มีทั้งหมด 10 คน ที่พร้อมจะเดินทางไปกับเรา คนแรก คุณยูโรค่ะ คนต่อไปค่ะ คนที่สอง คุณฟุกดูไบค่ะ อยู่ในอะคาเดมี่ของเรานะคะ คนต่อไปคนที่สามค่ะ ตื่นเต้นแทนหลายๆ คน คุณส้มป๊อกค่ะ
ป๊อกครับ ป๊อก
คนที่สี่นะคะ ได้แก่ คุณกดค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่ห้าค่ะ ครึ่งทางแล้ว คุณอาจูค่ะ คนต่อไปนะคะ ที่หก คุณเอมค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนที่ต่อไปคนที่หกเนาะ เมื่อกี้คนที่ห้า คนที่หก
ที่เจ็ดแล้ว
คนที่หก คนที่หก
คนที่เจ็ด
คนเหรอ
เจ็ด
เจ็ดแล้วเหรอ คนที่เจ็ดนะคะ ได้แก่ คุณเปรียวค่ะ คนที่แปด คุณแบงค์ร้อยค่ะ อีกสองที่สุดท้าย อยากรับให้หมดเลย ทุกคนมาด้วยใจ แต่ว่าวันนี้เรามีพื้นที่จำกัดนะคะ ขอแสดงความยินดีกับคนที่ 9 คุณมิวสิกค่ะ และคนสุดท้ายนะคะ ขอแสดงความยินดีกับ ต้องเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ กลัวประกาศผิด ขอแสดงความยินดีกับคุณขวัญค่ะ อ๋อ คนนี้ โอ้โห คนสุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้ขอ แล้วก็ยังเหลือน้องที่น้องตลก
บักเงาะน้อยของพ่อไหม บักเงาะน้อยมา
อันนี้เราไม่ได้ประกาศนะ
ตั้งชื่อเลยบักเงาะน้อย มา บักเงาะน้อย นี่
ค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนที่ผ่านการคัดเลือกในวันนี้
เดี๋ยวจะพาไปแบกหาของไฟน้ำไม่แหลม บักเงาะน้อย
ยินดีทั้งศิลปินที่จะได้ร่วมดำเนินเดินทางกับพี่โจในวันพรุ่งนี้เลยนะคะ แล้วก็ยินดีกับศิลปินฝึกหัดของ Academy เรานะคะ ไปด้วยกันนะคะ วันหนึ่งจะเป็นวันของเรา เราอยู่ด้วยกันเลยนะคะ โอเค ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ สำหรับใครที่แจ้งความประสงค์ว่าอยากเข้าร่วมเป็นแดนเซอร์หรือทีมงานนะคะ ติดต่อได้ที่อาจารย์ปอใสนะคะ ด้านซ้ายมือนี้โบกมือบ๊ายบายอยู่นะคะ และก็อะไรนะคะคุณพี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้คนด้วยนะคะ ที่ผ่านคัดเลือก แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้ มาทำตามความฝันจริงๆ วันนี้มันทำได้เท่านี้ แต่วันหน้าบิ๊กเชื่อว่าพวกคุณจะทำได้ดีมากกว่านี้ และจะเป็นของพวกคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้คนที่มาวันนี้จริงๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอส่งมอบเวทีกับคุณพี่โจค่ะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับพ่อๆ แม่ๆ นะครับ ผู้ปกครองของศิลปินนะครับ แล้วก็นะครับ ศิลปินนำที่เดินทางเสียสละเวลาอันมีค่านะครับ มาร่วมนะครับ กับการที่จะฝึกฝนหรือหาโอกาสตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวมอบนะครับ ไมค์ให้สำหรับสามศิลปินที่จะร่วมเดินทางกับเรานะครับ เริ่มตั้งแต่มินิเป็นต้นไปนะครับ อ่ะ มา ใส่เพลงเลยลูก
แล้วหนูยังไม่ได้ออดิชั่นด้วย
อันนี้กี่คนเมื่อกี้นี่ครูบี้ 10 คนถือว่าเป็นศิลปินฝึกหัดใช่ไหม ศิลปินฝึกหัดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ถ้ามีอะไรจุดเด่นที่ชัดเจนอะไรก็จะถูกเรียกขึ้นมานะครับ
เป็นไง ไปสมัครแดนเซอร์
ไม่
เราจะออดิชั่นวันที่ 5 กันยายน
บอ จะไปสมัครแดนเซอร์
จะให้ไปสมัครแดนเซอร์
ใช่ ไม่ยอม
คือตอนนี้สวัสดีช่องอาจารย์
ช่องไอ้
ช่องบ่าวตุ้ยด้วยนะคะ คือน้องมีความมุ่งมั่น น้องบอกว่าเป็นอะไรก็ได้ที่อยู่กับสาวน้อยกับพ่อโจ ตอนนี้ให้น้องไปสมัครแดนเซอร์ ฝากช่อง
สู้ๆ บ่เป็นหยัง สมัครแดนเซอร์ บ่ต้องยอม
ไม่ได้ก็มาสมัครเป็นแดนเซอร์
บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้เพิ่นแล้วก่อนจะไปหาครูปอใสเนาะ
สู้ คนเฮามีความมุ่งมั่นไปต่อค่ะ
แม่น บ่เป็นหยังดอก
เสียใจ
ยิ้ม ยิ้ม
เป็นนักร้องแต่ก็เป็นแดนเซอร์ได้ที่ร้องเพลงเพราะอยู่
นอนอยู่นี่
ซ้อมให้
บ่ต้องให้อะ จังได๋ก็บ่ต้องให้ บ่เป็นหยัง บอกน้องบ่ต้องให้
ย่าให้ ย่าให้
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยัง ให้กำลังใจ
อยู่นำหมวย พากินหมูกระทะดอกค่ะ ไปหา
บอกพี่น้องเอฟซีว่าอยากให้เต็มที่แล้ว บอกขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เอ็นดูหล่า แล้วก็ให้การสนับสนุน
น่ะ เห็นบ่
แม่ก็มาไกลกัน
น่ะ เห็นมาไกลบ่ เอาให้
ลูกมารถ
นี่ครับพี่น้อง ด้วยความฮักความแพงครับ อันนี้ก็มาไกลบ่เนี่ย คนก็มาให้กำลังใจน้องหล่าหลายครับพี่น้อง บ่ต้องไห้ล่ะ บ่ต้องไห้ สู้ไหม อันนี้เพิ่นยังมาไกล มาแต่ลาวพุ้น เพิ่นก็มาแต่ลาวพุ้นแหม เขาเจ้าก็มาให้กำลังใจพุ้นแหม เพิ่นก็ให้กำลังใจน้องหล่าแหม แม่นละไหมล่ะ บ่เป็นหยัง
บ่เห็นเอื้อยไห้
ฮะ
บ่เห็นเอื้อยไห้
เบิ่งอยู่บ่
โอ้ย นักการตลาดแบบว่าลูกไผ่แม่น่ะเพิ่นมาแล้ว
เพิ่นมาแต่ลาวเนาะ ไปต้น
ไม่ หนูบอกหนูเป็นอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ เป็นแดนเซอร์
เอาล่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังลูก มา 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 มา
ไปสมัครคือกัน มองพาน้องเป็นแดนเซอร์ มา
เออ เดี๋ยวไปสมัคร ไปบ่ จะไปสมัครเลย กำลังใจหลาย พี่น้องคนไทยกำลังใจหลาย
น้องเบียร์ก็เริ่มจากนี้
ไปสมัครไปก่อน
นี่ไปแล้วกัน นี่จำไว้เลย
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ยังไปกำลังใจน้องคนเดิมเลย เอา ฝากไว้ส่ำนี้ครับน้อง ไปกันครับ เห็นบ่นี่ครับ คนกำลังสู้ เห็นบ่นี่ เอาครับ ไปครับ บ๊ายบาย
ได้จบลงไปแล้วเนาะ สำหรับคลิปออดิชั่นเนาะ ของนักร้องที่จะได้ไปต่อเนาะพี่น้อง ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าวงหมอลำนั่นเอง กะก่อนอื่นเนาะพี่น้อง ก็ต้องแสดงความเสียใจนำสาวหล้าเนาะพี่น้อง ที่บ่ได้ไปต่อเนาะ แต่ว่าบ่เป็นหยังพี่น้อง การที่เฮาได้ลงมือเนาะ ได้กระทำนั่นเอง ซึ่งว่ามันจะบ่ได้ หรือว่ามันจะบ่สำเร็จเนาะ แต่ว่าเฮากะยังดีเนาะพี่น้อง ที่ได้ลงมือเฮ็ดมันไปแล้วเนาะ มันก็คือความที่เฮาได้เฮ็ด ตัวอย่างว่าเนาะพี่น้อง ตัวอย่างว่าบ่าวนุนี่แหละ มักในการเฮ็ดยูทูบ มักในการใส่ชื่อโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่าบ่าวนุเฮ็ดยูทูบไป มันบ่มีรายได้ มันบ่มีคนเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่าบ่าวนุก็ดีใจที่บ่าวนุได้กระทำไปแล้ว ได้เฮ็ดไปแล้วนะ มันก็คือความไร้ ก็คือเฮาได้เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือกันเนาะ สิ่งที่เฮามัก สิ่งที่เฮาอยากมีฝันนั่นเอง คือเพิ่นเนาะ มีฝันอยากเป็นนักร้อง มีฝันอยากใช้เสียงในการเป็นอาชีพในการทำมาหากินเนาะ เพิ่นก็ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้อง บางเทื่อโชคชะตามันอาจจะบ่แม่นวันนี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ต้องสู้ต่อไป บางเทื่ออาจจะมีวันหน้าที่ว่าโอกาสดีๆแบบนี้เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าเพิ่นก็ได้ออกมา ได้เฮ็ดโอกาสนี้ก็ถือว่าดีเลยพี่น้อง บ่าวนุว่าต้องบอกว่าเพิ่นตอนนี้ก็เป็นที่โด่งดังหลายเนาะพี่น้อง บางเทื่ออาจจะมีคนอื่นที่จับตาเบิ่งเนาะ บางเทื่ออาจจะได้ร่วมวงนำผู้อื่น หรือว่าอาจจะได้เข้าค่ายนำคนอื่นเนาะ แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ เพิ่นบ่ฮับก็ถือว่าเป็นความตัดสินใจของหัวหน้าวงเพิ่นเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังดีเนาะพี่น้อง ที่ยังมี FC คนไทยเพิ่นให้กำลังใจ ให้คอยติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้อง ว่าสาวหล้านี่จะเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง กะจั่งใดก็ให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ย ให้กำลังใจสาวหล้าลำละครเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็มีความฝันเนาะ ก็เป็นผู้หญิงตัวน้อยๆผู้หนึ่งที่มีความใสซื่อบริสุทธิ์เนาะพี่น้อง อันนี้บ่าวนุก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็ที่เพิ่นได้พี่น้องได้ไปยืนอยู่จุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ถึงว่ามันจะบ่ได้ แต่ว่าก็ได้เฮ็ดไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้กระทำไปแล้ว ซึ่งว่าคนไทยหลายๆคนก็บ่าวนุเชื่อว่าหลายแสนคนเนาะพี่น้องที่ให้กำลังใจเพิ่นเนาะอย่างล้นเหลือ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวนุก็อยากมาให้กำลังใจสาวหล้าเนาะพี่น้อง แล้วก็อยากมาขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยเนาะที่มอบกำลังใจให้เพิ่น หรือว่าเบิ่งแยงเนาะพี่น้อง ให้การสนับสนุนน้องหล้าลำละครเนาะ ให้เพิ่นไปตามฝัน หรือว่าเวทีต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สำบายดี